สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ ถึงจะเป็นคลิปสุดท้ายของตัวอย่างในการหา อนุพันธ์ชี้กำลังและ ลอการิทึมนะครับแต่ว่านะครับ เรายังจะต้องใช้ ฟังก์ชันลอการิทึมในการใช้งานต่อใน section หรือส่วนหน้าด้วยนะครับก็คือในคลิปหน้าเดี๋ยวเราก็ยังจะต้องใช้กันอยู่ดังนั้นการใช้งานก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเดี๋ยวเรามาเคลียร์โจทย์ใน section หรือส่วนนี้ให้เสร็จนะครับตัวนี้ มี log นะครับ log ซ้อน log log ฐาน 10 ของ log 2x ลบ3ฐาน 10 นะครับให้หา อนุพันธ์ของตัวนี้นะครับตอนนี้เรามีสูตร โอเคตอนนี้นะครับเรามาดูสายของมันนะครับ มันก็จะมีสายค่อนข้าง เขียนยาว สายอาจจะไม่ได้ยาวนะครับแต่ว่าตัวที่เขียนมันยาวนะครับ เสร็จแล้วเราไปดูตัวข้างในตัวนี้เป็น u นะครับในล็อตนี้เป็น log 2x ลบ3นะครับเสร็จแล้วเช่นเดียวกันเรามองตัวข้างในล็อกนะครับเป็นตัว u ก็จะได้ออกมาเป็น 2x ลบ3นะครับแล้วก็ เอาตัวนี้ไป diff เทียบกับ x นะครับ ก็จะมีโซ่แบบนี้ โอเคตัวนี้นะครับมองล็อกมองตัวนี้เป็น u นะครับมองตัวนี้เป็น u นะครับใช้สูตรตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับ1ส่วน 1ส่วน u นะครับ ตัวนี้เนาะตัวนี้มองตัวนี้เป็น u log 2x ลบ3นะครับฐาน 10 จากสูตรนะครับคูณกับ log ฐาน e ของ log ของตัวฐานตัวนี้ก็คือ log 10นะครับฐาน e ตัวนี้คือโซ่แรกนะครับโซ่ถัดไปนะครับ มองตัวนี้เป็น log u นะครับเมื่อ u คือ 2x ลบ3นะครับก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน 2x ลบ3นะครับแล้วก็ log นะครับ 10นะครับ อันนี้คือโซ่โทษโซ่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไป diff 2x ลบ3เทียบกับ x นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น2นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ ก็จะได้ ตรงนี้ คราวนี้นะครับ ถ้าเป็นโจทย์ในลักษณะนี้นะครับ1ส่วน log x ฐาน e นะครับกับ log 1ส่วน x ฐาน e ทำยังไงนะครับตัวนี้ก็เราจะกระจายผลบวกนะครับ ก็จะเป็น2โซ่นะครับ ตรงนี้เรา1ส่วน log x ฐาน e นะครับ ก็คือ log x ฐาน e ยกกำลัง ลบ1นั่นเอง ในขณะที่1ส่วน x ก็คือ x ยกกำลังลบ1นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็เขียนมาเป็นตัวนี้ คราวนี้เราจะมีการดิฟ เป็น2สายนะครับ log x ยกกำลังลบ1นะครับ เราก็มองตัวนี้เป็น u ยกกำลังลบ1โดยที่ u ก็คือ log x ฐาน e นะครับ แล้วตัวนี้ก็ดิฟเทียบกับ x ตัวนี้คือสายโซ่ทั้งหมดของการดิฟตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะดิฟ log ของ x ลบ1นะครับ ก็ มองเทียบกับ มองตัวนี้เป็น log u นะครับ log u โดยที่ u ก็คือ x กำลังลบ1และ x ลบ1เทียบกับ x ดังนั้นการดิฟสายแรกนะครับ ดิฟตัวนี้นะครับดิฟเทียบกับ x u ยกกำลังลบ1ได้ออกมาเป็นลบ u ยกกำลังลบ1ลบ1ก็คือลบ2นะครับไอ้ u ก็คือลบ x ยกกำลังลบ2นะครับ หรือถ้าเขียนตรงนี้เลยนะครับ ก็ บางคนอาจ ตัวนี้นะครับก็ หรือไม่เขียนจัดรูปก็ได้นะครับไม่เป็นอะไรก็ จะได้ออกมา ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วดิฟ โซ่ถัดไปดิฟ log x ฐาน e เทียบกับ x ตัวนี้ก็จะได้1ส่วน x นะครับ ตัวนี้ก็คือโซ่ทั้งหมดของการดิฟ ถัดไปนะครับ เราจะดิฟตัวนี้เทียบกับ โซ่นี้นะครับ ก็จะบวกนะครับ ตัวนี้มองตัวนี้เป็น u นะครับ log u ก็ได้1ส่วน x ยกกำลังลบ1ก็คือ x นั่นเองนะครับ ก็คือ x นั่นเอง ถัดไป diff x กำลังลบ1เทียบกับ x นะครับ ตัวนี้ก็สูตรพื้นฐาน x กำลัง n นะครับ ตัวนี้เรามี x อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลบ x ยกกำลังลบ2นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะจัดรูปออกมาเป็นลบ x กำลังลบ3หรือเขียนอยู่ในรูปของลบ1จำไม่ได้ลบ1กำลัง x นะครับตัวนี้ เนื่องจากการคำนวณมันมีเยอะนะครับ อาจจะมีขั้นตอนไหนที่ผมอาจจะผิดพลาดนะครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะ เนาะแต่ว่าเราดูว่าแนวคิดไหนที่ถูกนะครับ ก็ใช้แนวคิดตรงนั้นไป แต่ว่าการคำนวณหยุมหยุมยิมยิมนะครับ ถ้ามันพลาดไปนะครับเราก็ถ้าตรวจจับได้นะครับ แล้วก็แก้ไขด้วย ตัวเองนะครับ สำหรับโจทย์ถัดไปเดี๋ยวผมสอนทำสอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็ตามตัวนี้นะครับ มองข้างในนี้เป็น u ก่อนนะครับ มองข้างในนี้เป็น u ก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับ 1 ส่วน u นะครับ ก็คือ 4 ลบ 3 x กำลัง2นะครับ กับ x บวก 7 ถัดไปนะครับ เราก็จะไป diff นะครับ diff 4ลบ 3x กำลัง2กับ x บวก 7 ต่อนะครับ ซึ่งตัวข้างหลังนะครับ เราก็จะใช้สูตร ผลคูณ ครับก็จะเป็น4ลบ 3x กำลัง2เดี๋ยวขอทำเร็วๆ diff หลัง diff หลังได้เอามาเป็น1นะครับ บวกกับหลัง ก็คือ x บวก7นะครับ diff หน้านะครับ diff 4ลบ 3x กำลัง2เทียบกับ x ก็จะได้ออกมาเป็นลบ 6x นะครับลบ 6x ตัวนี้เราก็สามารถที่จะ กระจายนะครับ กระจายแล้วก็ มาจัดรูปได้นะครับ อันนี้คือวิธีที่ตรงไปตรงมาเลยนะครับ แต่ว่าสมมุติว่าใครจำ ได้ว่า ล็อกนะครับ คือตัวนี้จริงๆก็คือว่าค่อนข้าง ปลอดภัย นะครับในการทำแต่ปรากฏว่าถ้าเราทราบว่า ตัวนี้ มีค่า เป็นบวกนะครับตัวนี้มีค่าเป็นบวกในโดเมนที่เรากำลังทำนะครับ เราสามารถที่จะใช้ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม เปลี่ยนเป็น u กับ v นะครับเท่ากับ u บวกกับ v นะครับตัวนี้จริงๆจะเป็นฐานอะไรก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นฐาน e นะครับ อันนี้ในกรณีที่เรามองตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นบวกนะครับเฉพาะที่เป็นบวก มันก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ออกมานะครับตัวนี้เป็นวิธีที่2นะครับ ก็จะมองเป็นนะครับให้เจ้า ดิฟนะครับของ log 4ลบ 3x กำลัง2นะครับคูณกับ x บวก7นะครับมันก็จะแยกออกมาเป็นดิฟ ของนะครับ log 4ลบ 3x กำลัง2นะครับ บวกกับดิฟของ เดี๋ยวผม แบบนี้ก่อนบวกกับ log x บวก7นะครับซึ่งเราสามารถที่จะ แยก ดิฟกันได้นะครับสายแรกนะครับ เราก็จะมี4ลบ3จะเป็น นะครับสายแรก ก็จะมี log 4ลบ 3x กำลัง2นะครับดิฟเทียบกับ4ลบ 3x กำลัง2 4ลบ 3x กำลัง2ก็ดิฟเทียบกับ x นะครับตัวนี้ส่วนแรกนะครับก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน4ลบ 3x กำลัง2นะครับ เสร็จแล้วดิฟโซ่ ถัดไปดิฟตัวนี้เทียบกับ x x ได้ออกมาเป็น ลบ 6x ลบ 6x นะครับ ถัดไปตัวนี้นะครับ ตัวนี้มองเป็น u ก็คือจะได้1ส่วน x บวก7นะครับแล้วก็ดิฟ x บวก7เทียบกับ x ก็จะได้ออกมาเป็น1นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นตัว นี้นะครับซึ่งก็ จริงๆแล้วนะครับก็จะเป็น ค่านี้นะครับกับค่านี้จะได้ออกมาเท่ากัน ลองมาตัวอย่างสุดท้ายของตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะจัดหนักหน่อยนะครับ ก็อยู่ในรูปนี้นะครับ ถอดรากที่3นะครับ ถอดรากที่3ตัวนี้เราจะใช้คุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ คุณสมบัติเช่นนะครับ มองตัวข้างในนี้ก่อนล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ ในการที่มันถอดรากที่3นะครับ ก็เหมือนกับยกกำลัง1ส่วน3นะครับ เขียนใหม่เป็นเขียนตรงนี้ใหม่นะครับ เป็นตัวนี้เนาะถอดรากที่3ก็คือตัวนี้ยกกำลัง1ส่วน3แล้วก็ใช้สูตรนี้นะครับล็อกเป็นล็อกใดๆจะได้ไม่เข้าใจผิดว่าใช้เฉพาะฐาน e นะครับ ก็คือล็อก e กำลัง4นะครับ เราก็สามารถเขียนเป็นตัวนี้ได้นะครับ เอา 4 ไปอยู่ข้างหน้านะครับ ดังนั้นขั้นถัดไปเอา1ส่วน3ลงมาตรงนี้นะครับ จากสูตรนี้ ทีนี้1ส่วน3เป็นค่าคงที่กับการคูณ เอาออกข้างนอกได้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้สูตรนะครับใช้สูตรนี้ก็สามารถที่จะแยกตรงนี้กับตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งจะทำให้รูปร่างหน้าตามันคลายความซับซ้อนลงนะครับโอเค คราวนี้นะครับ เราก็จะมีการดิฟตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ดิฟตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเทียบกับ4ลบ 3x กำลัง2แล้วก็ดิฟเทียบกับ x นะครับ เป็นโซ่ที่1นะครับ ก็จะได้1ส่วน4ลบ 3x กำลัง2นะครับ มองตัวนี้เป็น u เนาะ ดิฟตัวนี้เทียบกับ x ได้ออกมาเป็นลบ 6x ลบกับตัวถัดไปนะครับลบ ex กำลังสองนะครับ โซ่แรกมองตัวนี้เป็น u นะครับ โซ่ถัดไปมองตัวนี้เป็น u x กำลังสองแล้วก็ diff เทียบกับ x นะครับ diff ตัวนี้นะครับ diff log u ฐาน e เทียบกับ u นะครับ ก็จะได้ 1 ส่วน u 1 ส่วน e ยกกำลัง x ยกกำลังสองนะครับคราวนี้ e กำลัง u diff เทียบกับ u นะครับ ก็จะได้ e กำลัง u ก็คือ e x ยกกำลังสองนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ผมพลาด นิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรลองทำแบบนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมพลาดตรงไหนนะครับ สังเกตว่า ตัวนี้มันตัดกันเป็น 1 ถัดไปนะครับ diff โซ่ถัดไป diff x กำลังสองเทียบกับ x ได้ออกมาเป็น 2x นะครับ ตัวนี้ข้างหลังก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าบางคนจำได้นะครับว่าเฮ้ย log e x กำลังสองเนาะ ก็ มองเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ มองเป็น เอากำลังนะครับออกลงมา อยู่นอก log e ซึ่งตัวนี้นะครับเท่ากับ1นะครับ มันก็จะเหลือแค่ x กำลังสองนะครับ ก็คือ diff x กำลังสองก็จะได้ 2x ออกมานั่นเองนะครับ ก็เป็นอันสิ้นสุดนะครับสำหรับในการ ใน ส่วนนี้นะครับ แต่ว่าล็อกการิทึมเดี๋ยวเราจะได้เจอต่อในคลิป หน้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการประยุกต์กับ โจทย์อื่น ซึ่งแม้ว่ามันอาจจะไม่มี ล็อกการิทึม เลยนะครับ แต่ว่าล็อกการิทึมจะไปมีสูตรในการใช้ นะครับสำหรับในคลิปนี้ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ